สูตรนี้ต้องทำตามขนมปังเนยกระเทียม ขนมปังกรอบหอมเนยกระเทียม ไปตามตามกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนำเนยจืดมาแกะใส่ภาชนะทิ้งไว้ รอให้เนยจืดละลาย จากนั้นนำกระเทียมมาสับหรือปั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เมื่อเนยจืดละลายจนได้ที่แล้ว ก็นำมาผสมกับกระเทียมสับ ขั้นตอนนี้จะใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติก็ได้ เสร็จแล้วก็ใส่ใบพาสเล่ลงไปผสมให้เข้ากัน เท่านี้ก็จะได้เนยกระเทียมสำหรับทาหน้าขนมปังแล้ว แนะนำให้ทาเนยบนขนมปังทิ้งไว้ แบ่งใส่ถุงซิปล็อก แช่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นๆได้เลย พอจะกินก็นำเข้าเตาอบอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา สิบห้า นาที เสร็จแล้วก็จะได้ขนมปังเนยกระเทียมกรอบๆ ทาคู่กับนมอุ่นๆ หรือกาแฟร้อนๆ ไว้กินยามเช้าแล้วจ้า สูตรนี้ทำตามไม่ยากไปลองทำตามกันดูนะ